มันยิ่งมายิ่งเยอะครับน้ำยิ่งเยอะพาไปที่บางบานอยุธยาท่านผู้ชมครับเขาบอกตอนนี้นะน้ำมันยิ่งมายิ่งสูงขึ้นตอนนี้นั่งนับชั่วโมงกันเลยครับ ที่ชุมชนครับตำบลบ้านกลุ่มนะครับอำเภอบางบานที่พระนครศรีอยุธยาติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเขาบอกตอนนี้ก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนแล้วน้ำมันเพิ่มสูงต่อเนื่องเพราะว่าหลังเขื่อนเจ้าพระยาท้ายเขื่อนนะครับมีการเพิ่มการระบายน้ำแล้วเขาบอกแนวโน้มจะเพิ่มการระบายเพิ่มขึ้นมาอีกถนนในชุมชนน้ำท่วมสูงประมาณ 1-3 เมตรเข้าไปแล้วรถยนต์สัญจรไม่ได้ครับบ้านเรือนเนี่ยถูกน้ำท่วมหลายหลังหลายหลังคาเรือนเขาบอกว่าไปถึงพื้นบ้านแล้วนี่ขนาดบางบ้านยกสูงนะท่านผู้ชมฮะ เนี่ย
ค่ะ
สภาพเหมือนบ้านริมคลองฮะจริงๆไม่ใช่นะคุณบัญชาปั่นดีอายุ54ชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าบ้านเรือนประชาชนที่นี่โดนน้ำท่วมมาประมาณ2เดือนแล้วครับเนี่ยเขาลำบากกันมา2เดือนแล้วนะแล้ว2อาทิตย์ที่ผ่านมาน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกอยากฝากถึงกรมชลเหมือนกันเรื่องการแจ้งเตือนเรื่องการระบายน้ำเป็นข้อมูลที่ต้องเท็จจริงชัดเจนชาวบ้านเขาจะได้เตรียมตัวได้ทันนะครับบางบ้านเนี่ยเตรียมตัวไม่ทันครับเพราะว่าต้องไปทำงานมันต้องทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เขาบอกน้ำยังคงขึ้นต่อเนื่องเป็นรายชั่วโมงเลยนะนับ3ชั่วโมงขึ้นทีละ10เซน10เซนแบบนี้ครับแล้วบอกน่าจะขึ้นต่อเนื่องทั้งวันชาวบ้านตอนนี้เขาโอ้โหนี่ท่านผู้ชมศาลนี่ไม่มีใครตั้งพื้นแน่ๆต้องสูงอ่ะแล้วโผล่มาครึ่งศาลแบบนี้นะเขาบอกตอนนี้ชาวบ้านลำบากมากเลยนะครับ
ระดับน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดชลประทานแจ้งว่า 2004 ถ้าเกิดมีการแจ้งที่ชัดเจนเราก็มีการที่จะเตรียมตัวทัน ตั้งแต่ตี 5ถึงปัจจุบันนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆเนี่ยน้ำขึ้นมา10 เซนนะครับแต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นควบหาบเหมือนปี 54 หรือปี 65 แต่เป็นการขึ้นต่อเนื่องกลางคืนประมาณ10 เซนกลางวัน10 เซนแต่การปล่อยน้ำของชลประทานมีการบอกกล่าวที่ชัดเจนเราก็มีการเตรียมตัวบางบ้านก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทันเพราะว่าต้องไปทำงาน
เนี่ยค่ะ
ครับก็ลำบากท่านผู้ชมครับจริงๆบางบานนี่ผมลงพื้นที่ตอนน้ำท่วมนะเคยพายเรือไปกับชาวบ้านก็ถามเอ๊ะนี่มันท่อนเหล็กอะไรครับมาลอยอยู่กลางน้ำบอกไม่ใช่ท่อนเหล็กครับคุณหนองประตูฟุตบอล และประตูสูงกี่เมตรนะฮะมันโผล่พ้นน้ำมาหน่อยเดียวอ่ะท่วมแบบลำบากมากเลยนะที่นี่อีกคนหนึ่งครับคุณอารุณนะครับคนนี้บอกอายุ75แล้วบอกน้ำท่วมทุกปีลำบากทุกปีจะกินจะนอนครับรถขายของเนี่ยไปขายในซอยไม่ได้น้ำมันท่วม เขาก็ต้องพายเรือออกมาครับเป็น100 เมตรอยู่เหมือนกันออกมาซื้ออาหารเข้าไปกินในบ้านก็ลำบากแต่ไม่รู้ทำยังไงทำได้อย่างเดียวตอนนี้ทนอยู่กับน้ำให้ได้
หนัก เนี่ยเยอะแล้วล่ะ
นะเยอะเหรอ
เยอะแล้ว
อืม
ท้อไหมยาย
พอมีก็มีเรือเนี่ยแหละก็ออกมาหากินเงี้ย ไม่มาก็ไม่มีกินอ่ะ
ไม่ออกมาก็ไม่มีกิน
จ้าจะไปหาอะไรได้ล่ะในบ้านมันไม่มีอะไร <laughs> มีแต่น้ำ
ลำบากเรื่องกินเรื่องอยู่ใช่ไหม
ใช่เรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ยแหละ
ก็นี่แหละท่านผู้ชมครับเห็นเรือแบบนี้เวลาใครไปแถวอยุธยาบางบานผมไปแล้วคือเขาจะเป็นบ้านยกสูงใช่ไหมเมื่อกี้ที่เห็นภาพในที่เราให้ดูเนี่ยนะพอยกสูงปุ๊บใต้ตัวบ้านเนี่ยตรงใต้ถุนผมใช้คำนี้หลายๆท่านไม่แน่ใจทราบด้วยตรงใต้ถุนเนี่ยเขาก็จะเอาเรือเสียบไปตรงคานฮะ
ใต้ถุน ค่ะ
เอาไว้ใช้ตอนทุกหน้าน้ำเวลาน้ำมาและเวลาไปเห็นมีเรือคว่ำบ้างหงายบ้างอยู่แล้วก็เนาะแปลว่าเขาต้องใช้กันทุกปีฮะ
เป็นวิถี
เนี่ยถึงบอกว่ามันจะกลายเป็นแหมแต่มันเป็นวิถีที่บางคน2 เดือนมาลำบากนะท่านผู้ชมฮะจะเข้าจะออกรถเนี่ยต้องไปหาจอดที่อื่นแล้วบ้านอยู่ที่รถจอดที่ใจมันก็กังวลนะอีกที่หนึ่งครับถัดจากอยุธยาก็ต้องลงมานนทบุรีนะครับก็ไล่ต่ำลงมานะเขาบอกหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาปรับการระบายน้ำครับอยู่ที่
ใช่
2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีประชาชนที่อยู่ที่ลุ่มต่ำหลายแห่งรับผลกระทบโดยเฉพาะใครที่อยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยานะครับอย่างนนทบุรีบอกมาทั้งน้ำเหนือมาทั้งน้ำทะเลหนุนครับมันก็ไปท่วมหลายพื้นที่เลยโดยเฉพาะ บ้านประชาชนโดยเฉพาะร้านอาหารบ้านเรือนที่อยู่ติดริมน้ำแบบนี้ท่านผู้ชม ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่นะครับในซอยคานเรือครับใกล้ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับบอกว่าร้านอาหารพื้นบ้านในซอยเนี่ยต้องปิดบริการเลยน้ำมันท่วมโต๊ะอาหารก็ต้องยกขึ้นที่สูงและตอนนี้ให้บริการไม่ได้เลยนะครับคุณวันดีอายุ67คนนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าประมาณสัก9 โมง 10 โมงเมื่อวานนี้ครับน้ำจากเจ้าพระยาเนี่ยเอ่อล้นมาในซอยซึ่งสูงถึงระดับเอวแล้วก็สูงกว่าทุกวันที่ผ่านมานานด้วยกว่าจะลดห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยใช้งานไม่ได้แน่ๆต้องใช้ห้องน้ำชั้น2แทนบอกตกใจน้ำมาเร็วมาสูงกว่าที่คาดไว้อันนี้พูดกันตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลงมาเลยนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีข่าวที่ไหนนะระมัดระวังเลยเขาบอกมันมาเร็วแล้วมันมาเยอะกว่ารอบก่อนๆมากเลยนะครับคุณวันดีบอกเขายังโชคดีที่ของเขาเนี่ยยังไม่ถึงตัวบ้านเขาเต็มที่แต่ก็ต้องเตรียมยกของขึ้นที่สูงเหมือนกันรับมือครับเตรียมการรับมือกับน้ำท่วม
มาไหนเนี่ยป้า
ร่มเอวอ่ะ
อ๋อเนี่ยจากทางเข้ามาบ้านป้าเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อืมตกใจไหมเนี่ยวันนี้
เอาตกใจสิถ้าเกิดท่วมบ้านมามันก็ลำบากนะ
อืม วันนี้น้ำเขามานี่ประมาณกี่โมงอะป้า
วันนี้มา
ช่วงที่ขึ้นเยอะๆเลยอะ
2 โมงได้มั้ง
อ๋อแบบขึ้นสูงเลย
ใช่
อืม
วันเนี้ย
แล้วตอนนี้ย้ายเย้ยของเตรียมการอะไรมั่งยังเนี่ยป้า
ก็กำลังจะเตรียม
ริมแม่น้ำตรงเนี้ยมันท่วมประจำไหมเกือบทุกปีไหมหรือ
ไม่ทุกปีนะ มันเป็นบางปี
อืม
นี่นะคะก็มีการไล่เลียงกันมาตั้งแต่ที่สุโขทัยมาที่อยุธยานนทบุรีแล้วกรุงเทพละอีกนิดเดียวเท่านั้นเลยนะคะคือทางรองเลขาสทนช.ออกมายืนยันมั่นใจว่าน้ำไม่ท่วมกรุงเทพแน่ๆนะคะคุณไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.โพสต์ภาพลง
ครับ
Facebook ค่ะแล้วก็บอกข้อความแบบนี้น้ำที่นครสวรรค์ลดลงทุกวันน้ำที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาระดับลดลงทุกวันน้ำที่มาจากสแกกรังลดลงทุกวันน้ำบนฟ้าลดลงแทบจะไม่มีในตอนบนปิงวังยมน่านน้ำจากเชียงใหม่ก็นำไปเก็บที่เขื่อนภูมิพล 100% ไม่มีเล็ดลอดมาด้านล่างน้ำจากน่านเก็บที่เขื่อนสิริกิติ์น้ำจากลำปางลดลงทุกวันกิ่วคอหมากิ่วลมโหมดเก็บกักน้ำน้ำจากแพร่สุโขทัยค่อยๆไหลรินน้ำจากพายุเจอความหนาวฆ่าตายเหลือนิดหน่อยถอยร่นไปด้านล่างน้ำบนทุ่งสามเงาบางระกำพิจิตรพิษณุโลกอยุธยาอ่างทองค่อยระบาย น้ำจากไหนจะไหลมาท่วมกรุงเทพน้ำจากทะเลหนุนถึงบางไทรสมุทรปราการกทมนนทบุรีปทุมธานีเตรียมพร้อมน้ำจากเพชรบูรณ์เก็บที่เขื่อนป่าสักเกือบหมดเทมานิดเดียวน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาไม่สามารถทำให้ท่วมกรุงเทพและปริมณฑลได้น้ำที่ท่วมริมตลิ่งริมแม่น้ำนอกคันกั้นน้ำมันมีบ้างน้ำที่ท่วมนอกจากน้ำลาย ที่ไม่ท่วมก็คือน้ำใจนะคะก็มีการทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้
ครับ
Facebook ของคุณ ไพฑูรย์เก่งการช่างนะคะ
ฮะ